หม้อห้อมไม้สัก ถิ่นรักพะลอ ช่อแฮสีเมือง ลือเลื่องแพะเมืองผี คนแพร่นี้ใจงาม หลายๆท่านค่ะคงเคยได้ยินคำขวัญของจังหวัดแพร่ วันนี้รายการเกษตรเมืองแพร่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับต้นห้อมและการผลิตเนื้อห้อมเปียก ที่บ้านนาคูหาตำบลสวนเขื่อนอำเภอเมืองจังหวัดแพร่กันค่ะ ซึ่งห้อมนะคะเป็นหนึ่งในวัตถุดิบสำคัญของการทำผ้าหม้อห้อม ผ้าหม้อห้อมนะคะถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดแพร่ วันนี้ค่ะเราจะไปรู้จักห้อมกันค่ะ ลุงสว่างสีตื้อประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มห้อมนาคูหาได้เล่าว่าห้อมเป็นพืชล้มลุก มีลักษณะเป็นไม้พุ่ม จะเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ที่มีอากาศเย็น มีความชื้นสูง มีแสงรำไร ซึ่งห้อมในจังหวัดแพร่นะคะ ก็จะมีอยู่2สายพันธุ์ ได้แก่สายพันธุ์ห้อมใบใหญ่ และสายพันธุ์ห้อมใบเล็ก หลังจากที่ปลูกห้อมแล้วประมาณ 6-8 เดือน ก็สามารถเริ่มเก็บเกี่ยวนำมาทำห้อมเปียกได้ ซึ่งห้อมเปียกนะคะก็คือต้นห้อมค่ะ ที่นำมาแปรรูปจนมีลักษณะคล้ายโคลนสีน้ำเงินเข้ม ซึ่งในการทำห้อมเปียกนะคะ จะนิยมเก็บใบห้อมในช่วงเช้าค่ะ โดยจะตัดตั้งแต่ส่วนของลำต้นและใบออกมาสกัดสี ซึ่งลุงสว่างนะคะเล่าว่าในการย้อมผ้าหม้อห้อมแบบดั้งเดิมของจังหวัดแพร่ จะใช้การย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาตินะคะ ก็คือจะใช้ต้นห้อมนะคะมาสกัดสีก่อน ซึ่งการสกัดสีจากต้นห้อมเป็นห้อมเปียกนะคะ ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ มีขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกคือนำใบห้อมนะคะมาล้างให้สะอาดนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็นำใบห้อมที่ล้างแล้ว 1 กิโลกรัมค่ะ แช่ในน้ำสะอาด 10 ลิตรนะคะ และใช้วัสดุที่มีน้ำหนักวางกดทับใบห้อมให้จมน้ำนะคะ นานประมาณ 24-48 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับอุณหภูมินะคะ หลังจากนั้นค่ะนำน้ำห้อมนะคะ ไปเติมปูนขาวในอัตราส่วน 120 กรัมต่อน้ำห้อม 10 ลิตรนะคะ แล้วนำไปตีด้วยฉลอมขึ้นลงขึ้นลงค่ะ จนเกิดฟองนะคะ ตีเรื่อยๆ จนฟองน้ำยุบตัวลงค่ะ ถึงจะหยุดตี หลังจากนั้นนะคะก็นำน้ำห้อมค่ะ ไปกรองในผ้าขาวบางนะคะ ทิ้งไว้1คืนค่ะ ให้ตกตะกอนเราจะได้ตะกอนข้นคล้ายกับโคลนสีน้ำเงินเข้มนะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่าห้อมเปียกค่ะ ซึ่งห้อมเปียกนะคะยังไม่สามารถที่จะนำไปย้อมผ้าได้ค่ะ จะต้องนำห้อมเปียกนะคะ ไปเตรียมน้ำย้อมต่อไป ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะนำเสนอใน วิดีโอต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ